นี่เธอจะไล่ฉันไปแล้วเหรอ
ยังจะออกมาบอกว่าทำไมร้องเพราะอย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
นี่นั่งขนลุกกันอยู่ข้างเวที
ทำอย่างอื่นฉันก็เก่งกว่านี้นะ เธอแค่ไม่อยากเธอแค่ไม่รู้เธอรู้ไหมว่าคอนเสิร์ตของเธอเป็นคอนเสิร์ตที่ ถ้าฉันมาดู
ครับ
คนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะถ้าดิฉันมาดู
อ่า
เป็นคอนเสิร์ตที่อาจจะทำให้เกิดอาการคันในร่มผ้า นั่งดูไปเกาไป ชอบจังเลยผู้ชายคนนี้ ดูจมูกเขาดิเธอ เธอดูจมูกเขา
หายใจสะดวก
ดูนิ้วเขาคุณลองกางนิ้วมือออกมาให้ดูชัดๆดูนิ้วเขานะ
คุณจะมาเช็คร่างกายอะไรผมเนี่ย
มีความ หนาความกว้างที่กำลังพอดีโอ้ย ดูเสร็จแล้ว จะน้ำลายนิดนึง ดูแล้วแซ่บดูแล้วแซ่บ คุณผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเห็นคุณก้องแล้วอยากทำอะไรคุณอยากทำอะไรอย่างแรกนอกจากถ่ายรูปกับเขา ทำอะไรนะ ฮะ ดมยา ดมยาดมมาเลยวะ ให้ฉันต้องดมยาดมเจอเขาปุ๊บจะ ต้องดมยาดมเลยนะคะผู้หญิงส่วนใหญ่อยากจะทำไงนะ หอมคุณก้อง โถ
เธอก็เป็นตัวแทนเขาหน่อยดิ ไหนๆปูมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวนะก้องจริงๆแล้วเพลงตะกี้ณหน้าทองอ่ะฉันเพิ่งมานึกออกว่าฉันไม่ควรร้องเลย
เพราะว่า
จริงๆแล้วเพลงที่ฉันอยากให้เธอจริงๆเนี่ยนี่คือเพลงที่จากคนดูมอบให้เธอคืออยากให้เธอหลงรักเขาตลอดไป
แต่ส่วนเพลงของเธอคือ
คางคกล่าเริงเลย ตะกี้ตอนฉันยืนรอเธอฝนมันตก
อ๋อ
ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจร้องเพลงเรื่อยไป ถูกใจสายฝน เข้ากับฉันที่สุด
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้เอาเพลงนี้ร้อง
เข้ากับหน้าฉันด้วย
โอ้
คุณก้องเป็นคนที่ชอบผู้หญิงไว้ผมยาว
ใช่
เขาจะชอบทุกครั้งที่ดิฉันปล่อยผม ดิฉันนึกในใจว่ารู้มั้งไหมว่ากูรำคาญมากเลยผมที่นี้
เอาเวลาไปทำรายการด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ชอบรวบไง รวบตึง
เป็นอาม่าอาม่า
กลมๆหน้ากลม เราก็บอกว่านี่เธอปล่อยผมวันนี้พอปล่อยไงวันนี้สวยเซ็กซี่ แน่
คนส่วนใหญ่จะหอมเขาดิฉันว่าให้เขาหอมดิฉันดีกว่าเขาว่าดิฉันเซ็กซี่แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจนนิเฟอร์คิมครับ โอ้โห วันนี้มาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ